วันนี้ก็ มี โคมไฟมาส่งแล้วครับ500กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันครับผมจะเซ็นรับแล้วครับ เซ็นรับ <laughs> ต่อ เซ็นรับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาต่อคลิปมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูสินค้าที่เราสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชม จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ โซล่าเซลล์ประมาณ30วัตต์นะครับท่านผู้ชม เราสั่งเมื่อวันที่28เมษายนครับเราได้สินค้า7พฤษภาครับ นับแล้วได้10วันนะครับท่านผู้ชมมาดูข้างในครับว่า หน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ เราจะแกะแล้วนะครับ <coughs> เราสั่งไป2ชุดครับ เราจะเอาไปใช้ในสวนนะครับท่านผู้ชม เอามาดูครับหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ แผงใหญ่ไหมอ๋อเป็น นี่เป็นแผงแบบ นี่น่าจะเป็นแผง เกี่ยวกับ แผงโซล่าครับ ดูจากโซล่าครับว่าแผงเขาใหญ่ขนาดไหนครับ <coughs> ก็ไม่ได้ใหญ่ครับท่านผู้ชม แผงเจ้าตัวนี้ก็ ขนาด นี่ครับ ขนาดประมาณของเท่ากับ15วัตต์นะครับ เจ้าแผงตัวนี้เท่ากันครับเท่ากับ15วัตต์นะครับ ต่อไปครับ นี่ได้มา2ชุดครับท่านผู้ชม นี่ชุดหนึ่งนะครับนี่ชุดไม่ต้องแกะแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดู หลอดไฟครับหลอดไฟ นี่เรามาดูหลอดไฟข้างในว่า เขาเขียนว่าเท่าไหร่นะครับ30วัตต์ไหม แกะดูข้างในเลยครับ30วัตต์ ได้อะไรเอ่ยโอ้ได้ครับนี่คือ30วัตต์นะครับท่านผู้ชม มาดูด้านในได้เลยครับ จะมี ถ่าน รีโมทคอนโทรลครับนี่รีโมทคอนโทรลแล้วก็ ถ่านไฟฉายนะครับ แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ แล้วก็มาดูนี่ครับ นี่30 วัตต์ครับ จอเขาใหญ่กว่าครับนี่ครับ หลอดไฟเขาจะใหญ่กว่า15 วัตต์ เยอะเลยครับดูหน้าดูมือผมครับ ถ้าขนาด15 วัตต์นี่จะเท่ามือผมนะครับแต่30 วัตต์นี่จอเขาใหญ่ครับท่านผู้ชม มาดูครับนี่ครับ เราได้มาแล้วนะครับ เราจะเอาไปใช้ในสวนนะครับเพราะในสวนของผมก็ไม่มี ไฟฟ้าจาก การไฟฟ้าครับไม่มีครับเพราะสวนอยู่ในป่านะครับ สวนจะเป็นสวนยางอยู่ในป่านะครับ ทำแบบนี้ง่ายกว่าครับเพราะผมไปติดตั้ง แผง15 วัตต์ไปแล้วอะชัวร์ครับใช้ได้ครับแสงสว่างก็เวลามืดก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ถ้าเป็นได้30 วัตต์นี้จะไปทดลองดูอีกครั้งนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ได้สินค้ามาแล้วครับ น่าจะเข้าสวนน่าจะเป็นวันเท่าไหร่นะครับ วันพุธนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ยังไงจะชาร์จไฟไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เราจะชาร์จแผงไว้ก่อนนะครับ ชาร์จไว้ตั้ง2แผงเลยนะครับเราจะแกะเลยดูนี่แสงแดดก็ไม่ค่อยจะมีแล้ววันนี้ <laughs> แสงแดดไม่ค่อยมีครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะไป ทดลองดูครับ เดี๋ยวไปตามไปดูว่าผมจะไป เอาไปผึ่งแดดนะครับ ก็หาอะไรมาปูสักหน่อยครับ กลัวไม่ใช่ว่าแล้วครับกลัวรถมาเหยียบเข้าครับข้างถนนครับ หน้าบ้านข้างถนนนะครับ เขาเริ่มชาร์จแล้วครับเดี๋ยวเอามาอีก เดี๋ยวผมจะมาอีกตัวนะครับ เพื่อ จะให้เขาชาร์จไฟนะครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยครับ เดี๋ยวมาอีกตัวนะครับ ครับได้มาตัวที่2แล้วครับ รู้สึกว่าตัวนี้เกิดรอยร้าวนะครับ รอยร้าวขึ้นมาประมาณเท่านี้ครับ นี่ตอนจะบรรทุกมานะครับเนี่ยน่าจะตกนะครับท่านผู้ชม มุมนี้นะครับ ดูครับ รอยร้าวนี่นะครับ แต่ว่า รอยร้าวแบบนี้ไม่น่าจะเสียหายเยอะครับ ดูแล้วก็ พอจะใช้ได้อยู่นะครับ นี่ แต่ถ้าเราสั่งไปเปลี่ยนเนี่ยผมว่าเขาคงไม่เปลี่ยนให้เราแล้วดูนะแต่ไม่น่าเกลียดครับเกิดร้าวเยอะนี่น่าเกลียดมากครับ แต่ไม่รู้รอยร้าวอย่างนี้คงน้ำคงไม่เข้าหรอกท่านผู้ชม แบบนี้ผมดูนะครับ ร้าวแบบนี้น้ำคงไม่เข้าดูนะครับ แต่ถ้าร้าวเยอะนี่น้ำเข้าแน่ครับน้ำเข้าก็เสียด้านในนะครับผมดูแล้วครับ ใช้ได้อยู่ครับหน้านี้น่าจะกระแทกตกนะครับ จะกระแทกตก ใช่ครับ ตกนะครับนี่ครับรอยตกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แต่พอไหวอยู่ครับพอสู้ได้อยู่ครับถือไม่เสียหายเยอะครับ สั่งสินค้าพวกนี้ก็เสี่ยงแบบนี้แล้วครับเหมือนไม่เหมือนที่เราไปซื้อร้าน เนี่ยเราเลือกได้สบายถ้าซื้อร้านเลือกแบบนี้นะครับเราจะไม่เอาเลยครับแต่อย่างนี้เราต้องยอมครับ ไปส่งคืนนี่ก็คงจะ แม่ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ของ Shopee ครับ เราก็มาผึ่งแดดนะครับ ก็ไม่มีแดดเท่าไหร่ครับแสงก็ประมาณสัก ตอนนี้แสงก็ประมาณ 50% ก็ยังไม่ ประมาณนี้แหละครับ 50% 40% เนี่ยครับท้องฟ้าดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ ท้องฟ้าครับ นี่ครับ แดดแทบไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วครับได้สินค้ามาแล้วก็ถือว่าผ่านครับ กดไลค์ครับกดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับ ซื้อเราสั่งซื้อของ Shopee มาทดลองใช้นะครับ หลอด 30 วัตต์ครับสปอตไลท์ครับ บ๊ายบายครับ <laughs>